สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ วันนี้มือเย็นสตูดิโอพาทุกท่านมารู้จักต้นไม้แห่งฤดูกาลถ้าเมื่อไหร่เราเห็นเขาออกดอก แสดงว่ากำลังเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวแล้วครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็คือว่านแสงอาทิตย์นั่นเอง ไปทำความรู้จักกับมือเย็นสตูดิโอในตอนนี้ครับ ว่านแสงอาทิตย์เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวที่มีหัวอยู่ใต้ดิน ซึ่งหัวนี้มีความละม้ายคล้ายคลึงกับหัวหอมเลยครับ เขาเป็นพืชที่พอออกดอก บานเสร็จตัวใบถึงจะงอกตามขึ้นมา ใบก็จะคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆ และอาจจะมีการฟุบลงบ้างในบางกรณี เขาจะให้ดอกเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้น ว่านแสงอาทิตย์มีชื่อไทยหลายชื่อเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นว่านแสงอาทิตย์ กุมารทอง ว่านกระทุ่ม ว่านตะกร้อ หลากหลายชื่อ ตามแต่ถิ่นที่เรียก แม้ว่าจะเป็นต้นไม้ที่มีชื่อพื้นถิ่นที่เรียก แต่ก็ไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยนะครับ เขามาจากทางเขตร้อนชื้นของแอฟริกาใต้ ไม่ว่าจะเป็นโมซัมบิก สวาซิแลนด์ บอตสวานา ตลอดจนมีการกระจายพันธุ์ แล้วก็มีถิ่นกำเนิดมาจากคาบสมุทรอาหรับด้วยเช่นเดียวกันครับ ว่านแสงอาทิตย์ไม่ปรากฏหลักฐานนะครับว่าเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ที่แน่นอนก็คือว่าคงเข้ามานานพอสมควรจนมีชื่อพื้นถิ่นในหลายภูมิภาคในประเทศไทยเลยครับ ด้วยการที่เขามีดอกที่มีสีแดงค่อนข้างสด จึงทำให้มีชื่อสามัญว่า African Blood Lily ครับ เรียกเป็นภาษาไทยก็ดอกลิลลี่เลือดแอฟริกันนั่นเอง หากอยู่ในพื้นที่ที่มีแดดจัดๆสีก็จะเข้มขึ้นตามไปด้วยครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ของว่านแสงอาทิตย์มีชื่อว่า Scadoxus multiflorus ชื่อสกุล Scadoxus มาจากรากศัพท์ในภาษากรีกนะครับ มาจากคำว่า Skiadion ซึ่งแปลว่าร่ม แล้วก็ doxa หมายถึงสง่าราศี ความเป็นสง่าราศีนั่นเอง นักพฤกษศาสตร์เก่งมากๆเลยนะครับ อธิบายสันฐานของต้นไม้ในสกุลนี้ได้ชัดเลยว่าเวลาเขาออกดอกมาปุ๊บก็จะแผ่ออกมาเหมือนร่ม แล้วก็ดูเป็นต้นไม้ที่มีสง่าราศีฉายออกมานั่นเอง เยี่ยมมากๆเลยครับสำหรับชื่อชนิดพันธุ์คำว่า multiflorus ก็อธิบายตรงตัวถึงสันฐานเลย ก็คือการมีดอกจำนวนมากๆ ถ้าเรามองเขาใกล้ๆนะครับ เขาก็จะเป็นเกสรที่ยื่นออกมา แล้วก็จะมีไส้เกสรที่แผ่ออกไปเยอะมาก จะเห็นกลีบดอกสีเล็กๆ ขาวๆอมชมพูแตกออกไป6แฉกดูใกล้ๆยิ่งสวยครับแต่น่าเสียดายว่าการออกดอกของเขาอยู่ไม่นานนะครับประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็จะร่วงโรยราแล้วเป็นธรรมชาติของว่านแสงอาทิตย์เลยครับ ว่านแสงอาทิตย์เป็นพืชที่มีลำต้นอยู่ใต้ดินโดยปกติแล้วต้นที่อยู่บนดินเขาก็จะฟุบล้มไปนะครับแล้วก็มีอีกหลายกรณีเช่นเดียวกันที่อาจจะมีบางต้น ที่ยังคงเติบโตข้ามฤดูมา เขาก็จะมีลักษณะโทรมแบบนี้นะครับแล้วก็ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวว่านแสงอาทิตย์ก็คือตัวลำต้นที่โผล่พ้นดินเข้ามาเขาก็จะมีลายจุดน้ำตาลเต็มไปหมดเลยลักษณะของหัวที่อยู่ใต้ดินก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆกับหัวว่านมหาโชคหัวว่านต่างๆเป็นหัวสะสมอาหารแล้วก็จะมีรากพอเขาฟุบลงไปตามฤดูกาลก็จะมีแต่หัวตรงนี้ที่สะสมอาหารไว้ที่อยู่ใต้ดินพอถึงฤดูกาลพอเข้าใกล้หน้าฝนนะครับสิ่งที่เขาจะทำอย่างแรกเลยก็คือแทงดอกออกมาก่อนอาจจะดันมาตั้งแต่อยู่ในดินเลยนะครับส่งก้านช่อดอกโผล่ขึ้นมา แล้วก็ค่อยออกดอกหลังจากที่เขาออกดอกจนบานสุดแล้วแล้วก็โรยก็จะเริ่มเห็นใบงอกตามมาอันนี้เป็นลักษณะของการเจริญเติบโตของว่านแสงอาทิตย์จะเป็นแบบนี้เลย ภายหลังการออกดอกของว่านแสงอาทิตย์แล้วนะครับใบชุดนี้เติบโตขึ้นมาครับแล้วก็จะสัมพันธ์กันเลยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายิ่งเห็นการโรยใบของเขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจะเป็นชุดที่มาคู่กันอย่างชุดนี้ก็โรยไป
Okay.
แต่ใบก็จะงอกตามขึ้นมาแล้วก็จะ เติบโตต่อไปในฤดูกาลนี้จากการที่เขาเป็นพืชที่ออกดอกก่อนแล้วก็ผลิใบตามมาและหลังจากนั้นตลอดทั้งฤดูกาลตั้งแต่หน้าฝนไปนะครับแล้วพอเข้าใกล้แล้งเขาก็จะฟุบลงนะครับในบางต้นที่มีน้ำไม่เพียงพอ ก็จะประหยัดในการใช้อาหารนะครับก็เหลือแต่หัวอยู่ข้างล่าง
Okay.
เมื่อเขาผลิใบออกมา 6-7 ใบแล้วนะครับ เขาก็จะทำหน้าที่เก็บสะสมอาหารไว้ที่หัวใต้ดิน แล้วถ้าเมื่อเขาเผชิญฤดูแล้งที่ ประเมินแล้วว่าจะส่งผลกระทบเสียหายกับตัวเขาบางต้นก็จะฟุบใบลงก็เหลือแต่หัวที่อยู่ใต้ดินใครที่มีพื้นที่ในการปลูกเลี้ยงว่านแสงอาทิตย์อยู่นะครับก็ต้องจดจำไว้เสมอเลยว่าพื้นที่ดินบริเวณนั้นของท่านเป็นพื้นที่ที่มีการงอกของว่านแสงอาทิตย์ห้ามไปขุดหรือพรวนดินนะครับเพราะการที่ไปขุดหรือพรวนดินก็จะไปทำลายหัวที่อยู่ใต้ดินของเขานั่นเองก็จะทำให้หัวเขาเกิดความเสียหายจะไม่มีการงอกในฤดูกาลถัดไปให้เห็นนะครับสำหรับการดูแลรักษาเจ้าว่านแสงอาทิตย์ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของธรรมชาติได้เลยเพราะเขาเป็นพืชที่ทนแล้งได้มีปริมาณฝนตกมาอย่างเพียงพอสักระยะหนึ่งเขาก็จะเริ่มแทงช่อดอกมาให้เราเห็น
Okay.
อย่างสวยงามเลย สำหรับหลายๆท่านที่ปลูกเขาไว้ในกระถางแล้วอยากให้เขาบานนานขึ้นเป็นพืชที่มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเราจะใส่ปุ๋ยบำรุงดอกเขาก่อนครับเพราะว่าเขาจะแทงช่อดอกออกมาก่อน และถ้าหากในกระถางของท่านหรือในพื้นที่ตรงนั้นมีมากกว่า1หัว ผมก็แนะนำให้ท่านใช้ปุ๋ยละลายช้าสูตร 12 25 6 ซึ่งมีฟอสฟอรัสสูงๆนะครับ เพื่อไปบำรุงดอกแล้วก็กระตุ้นการแทงดอกของเขาให้อยู่นานขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ช่วยได้ หลังจากนั้นเมื่อเขาฟุบดอกลงทั้งหมดแล้ว เราจะเห็นแต่ใบเขา เราก็มีหน้าที่บำรุงต้นของเขาต่อไปนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าสูตร 13 13 13 อันนี้เป็นสิ่งที่ช่วยเขาได้ สิ่งที่สำคัญที่ขาดเสียไม่ได้ในการปลูกเลี้ยงว่านแสงอาทิตย์ เนื่องจากเขาเป็นพืชที่เราจะฝากเทวดาเลี้ยงปล่อยให้เขารับน้ำตามธรรมชาติ ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนั้นตามธรรมชาติของเขา เราควรจะมีการปรับปรุงดินอยู่เสมอครับ โดยการหมั่นเติมอินทรีย์วัตถุลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกมูลสัตว์ชนิดต่างๆ ลงไปบริเวณผิวดินที่เขาอยู่ พอเราใส่เติมปุ๋ยคอกลงไปแล้วก็พรวนผิวดินสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ตัวอินทรีย์วัตถุเนี่ยคลุกเคล้าลงไปนะครับ แล้วก็ยิ่งนานวันไปตัวโครงสร้างของดินก็จะดีสำคัญตรงนี้ครับ พอโครงสร้างของดินดี เวลาเขาแทงช่อออกมา แล้วก็ค่อยแทงโผล่พ้นดินขึ้นมา ถ้าดินแน่นคือดินที่ไม่ได้รับการปรับปรุงโครงสร้างของดินที่ดีพอ การแตกดอกของเขาก็จะทำได้ช้า เต็มทนครับ เราต้องช่วยเขาด้วยนะครับ โดยการทำให้ดินมีโครงสร้างที่ดี และการที่เราใส่อินทรีย์วัตถุไว้เยอะๆ ก็ต้องมีการแตกต้นออกไปใหม่เป็นหัวใต้ดินเพิ่มขึ้น เมื่อว่านแสงอาทิตย์ผลิตหัวได้จำนวนมากก็1หัว1ดอก อยากเห็นดอกมากก็ต้องบำรุงดูแลเขามากสักหน่อยนะครับ ใส่อินทรีย์วัตถุปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงไปเยอะๆนะครับผมพรวนดินด้วยพื้นที่ในการปลูกเลี้ยงว่านแสงอาทิตย์ก็แน่นอนครับเป็นพื้นที่ที่โดนแดดเต็มตลอดทั้งวัน หรือบางทีเราก็จะเห็นว่านแสงอาทิตย์เติบโตในพื้นที่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ก็เป็นไปได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ใต้ต้นไม้นั้นที่มีแดดส่องถึง ครึ่งวันเป็นอย่างน้อยครับ มีการใช้ประโยชน์ของว่านแสงอาทิตย์มากกว่าการเป็นไม้ดอกไม้ประดับ กลุ่มประเทศแอฟริกาก็จะมีการใช้ประโยชน์หัวว่านแสงอาทิตย์ไปสกัดสารบางอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งสารที่ช่วยในการดึงดูดความสนใจให้กับเพศตรงข้ามของท่านสุภาพบุรุษสำหรับประเทศไทยก็มีเคล็ดความเชื่อกับว่านแสงอาทิตย์ว่าเป็นว่านที่มีสรรพคุณทางด้านเมตตามหานิยม อย่างไรก็ตามสำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงก็ต้องพึงระมัดระวังสุนัขในการที่จะไปขุดหัวเขาขึ้นมาในหัวของว่านแสงอาทิตย์มีอัลคาลอยด์เป็นพิษต่อระบบทางเดินอาหารด้วย นี้ต้องพึงระมัดระวังครับผม แต่สัตว์บางชนิดโปรดปรานเจ้าว่านแสงอาทิตย์มากเลยครับ สัตว์ประเภทนั้นก็คือทาก และหอยทากเราจะเห็นร่องรอยการโจมตีของเขา เขาไม่กลัวอัลคาลอยด์ในว่านแสงอาทิตย์เลยนะครับ เป็นศัตรูตัวฉกาจกับว่านแสงอาทิตย์เลย การนำไปใช้ประดับตกแต่งสวนของว่านแสงอาทิตย์ก็ส่วนใหญ่แล้วนิยมการปลูกตามพื้นดินลงไปเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งเขาไว้อย่างนั้น
Okay.
ปล่อยเทวดาเลี้ยงได้เลย เราจะได้เห็นดอกของเขาทุกปี เป็นพืชที่อึดและทน สมกับมาจากแอฟริกามากๆเลยครับ แต่ในขณะเดียวกันหากท่านจะนำมาปลูกเป็นไม้ประดับในกระถางก็ได้เช่นเดียวกัน ก็มีข้อดีที่เราจะได้ดูแลเขาง่ายขึ้น ยกเข้าไปประดับตกแต่งในช่วงที่เขาออกดอก ในช่วงฤดูฝนอย่างนี้ได้ เขาเป็นพืชแห่งฤดูกาลโดยแท้ เห็นดอกเขาเมื่อไหร่ แสดงว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ความสวยงามของเขามาจากทั้งดอกและก็ใบ อีกทั้งน่ารักตรงที่ฝากเทวดาเลี้ยงได้อย่างดีทีเดียว รักเขาชอบเขาไปหามาปลูกนะครับ ว่านแสงอาทิตย์ครับผม สาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างถูกใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆ มีเป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอ หากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ กด Subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ และถ้าจะให้ดีเชิญชวนทุกท่านกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆแบบนี้ก่อนใคร ถ้าหากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อมิตรสหาย ที่รักและชื่นชอบต้นไม้ เช่นเดียวกับท่าน กรุณาแชร์ให้มือเย็นด้วยนะครับ วันนี้มือเย็นพร้อมด้วยว่านแสงอาทิตย์และก็บานไม้ดูโรย ลาทุกท่านไปก่อนครับ พบกันตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ